โอ้ วันนี้มาถอบ หญ้าขอนถั่วนะ แล้วก็อากาศร้อนมาเลย มาคนเดียวซะด้วย เดี๋ยวกลับไปที่ กระต๊อบก่อน นะ นี่กระต๊อบครับกระต๊อบผม ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะมาฝากชีวิตกับ เด็กบ้านนอก หรือว่าผู้ชายโจๆอย่างผมหรอก นะ ตามผมมามาดูว่า กระต๊อบมีอะไรบ้าง โอ้โห นะ อากาศก็ร้อน ไม่ธรรมดา นี่ครับมาถือกระต๊อบ ก็อยู่คนเดียว ชีวิตก็ลำบากลำบน เมียก็ไม่มี มีแต่ลูกคนนึง แต่ แม่เขาก็ไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ ดูก่อนนะครับ หิวน้ำอยากจะกินน้ำ เฮ้ย อีกกระติก อีฆาตกร มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ อืมมึงเนี่ย ไม่เปิดปากพูดเลย ว่า อืมมึงฆ่าคนอย่างเนี้ยอีกระติก เนี่ยมึงเปิดฝาอย่างเงี้ย ทำไมมึงไม่เปิดปาก ไม่ไหวอีกระติก อีกระติกนี่นะ ไม่ไหวไม่ไหว กระติก เขาไว้แช่น้ำแข็ง เอาไว้ไว้ของกินของใช้แต่อีกระติกเนี่ย มาท้ายของจมน้ำ ไม่พอมาเสือกมาตอแหลอีก อู้ ไป ไม่ไหวไม่ไหว อีกระติกนี่นะ กูอย่าเตกมามากเลยนะ มาท้ายกูโมโหอ่ะ กูไปถอหญ้าแล้วอากาศก็ร้อนอีกอีกระติกเสือเป็นฆาตกรไม่พอเสือตอแหล ไปออกรายการนี้รายการนู้น พูดไม่ตรง ไอ้คนปาก ไม่ตรงกับใจไอ้คนในระคุณอีกระติก ตกแม่งเลย นะเนี่ยกติก็อยู่กันกับน้องสาวอีกติก็อยู่ แต่แตงโมไปไหน เมื่อกี้ผมแช่แตงโมที่เนี่ย ผมกะว่าผมไปทำงานมันเหนื่อย แล้วก็อากาศก็ร้อนผมจะมากิน แตงโมแช่น้ำแข็งแช่เย็น อีกติกอะ มันทำให้แตงโมจมน้ำซะแล้ว กตินี่โคตรไม่ได้เลยตอแหลไอเนรคุณไอฆาตกร อู้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อย่างงี้นี่แย่แย่แย่ คุณทำอะไรคุณก็รู้อยู่แก่ใจ จะดีจะชั่วเนี่ยคุณก็รู้อยู่แก่ใจ ไม่ต้องให้คนอื่นเขามามาบอกคุณหรอก นะ เขาก็ส่งลูกคุณเรียนหนังสือเขาก็รักลูกคุณเหมือนลูกเขา เขาก็รักคุณแม้แต่เสื้อผ้าน่ะ ที่เขาใส่อ่ะเขาก็ให้คุณใส่ ไม่ได้คุณไปออกเขาอ่ะแว่น่ะคุณก็จะใส่แว่ของเขาเลย อีกติกอีเนรคุณ อีเหี้ย อีสัก พ่อแม่คุณสั่งสอนคุณดี นะคุณมีการศึกษาแต่มารยาทของคุณเนี่ย นะเจ้าของเรือว่าคนที่ไปกับคุณเนี่ยเขาเอาเงินปิดปากคุณเท่าไหร่ไอ้คนขายเพื่อน ไอ้คนหากินกับเพื่อน ไอ้คนให้แก่เงิน อีกติอีกติไอ้โง่ อีกตินี่นะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เนรคุณ แล้วคุณจะไปบอกลูกคุณยังไง ว่า แตงโมที่ผมซื้ออ่ะ ผมแช่ไว้แล้วมันจมน้ำ นะ แล้ว คุณบอกว่า มันจมน้ำไปเยี่ยว แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ จะบ้าเหรอ แล้วก็ พอนักข่าวถามคุณ คุณก็บอกว่าตกเมื่อไหร่ไม่รู้เอาเมื่อกี้คุณบอกว่าเขาจากขาคุณไปเยี่ยวไม่ใช่เหรอ จะบ้าเหรอเนี่ยอีกติก พูดไปวงไปวงมา อย่ามาตอแหลอย่ามาเสียวแซง เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ยิ้มคุณเป็นผีบ้าหรือเปล่าไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปกินยาที่โรงพยาบาลสวบปรุง คุณไม่เตะเปล่า เดี๋ยวก็ร้องไห้ ไม่ถึงสองวินาทีก็หัวเราะ ไม่ต้องมาเสียวแทรก ไม่ต้องมาตอแหลนะอีกติกนะอีกติกอีกติก อีเนรคุณอีฆาตกร สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ผมแค่ ซ้อมไว้เฉยๆ แล้วก็คนไหนนะที่มีเพื่อนมีฝูงเวลาเพื่อนไปกินเหล้าไปกินเบียร์ ก็ดูแลเพื่อนด้วยอย่าไปทำเหมือนอีกติก ที่ เสื้อผ้าเขาก็ให้เงินเขาก็ให้ ที่อยู่อาศัยเขาก็ให้แต่เป็นคนที่ เนรคุณ เราผมก็กดไลค์เกลียผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี นะมีค่าสำหรับผมเสมอด้วยบัตรดีเจจระเข้นะครับ สบายใจนะ ผมไม่ได้มาหากิน ด้วยความเป็นความตายของคนอื่น แต่ผมแค่ มาพูดว่า ความจริงก็คือความจริงคนเราจะหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมหนีเวรกรรมหนีความตาย เราทำอะไรเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าดีหรือไม่ดี นะฮะ ตราบาปก็จะอยู่ในใจ ฝากไว้คิดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยผมครับ